ทำไมครับ
วันนี้ปมโควต้าของกองสลากวันนี้
อืมอืม
กลุ่มคนพิการจริงๆ
อืม
กลุ่มคนที่เขาพิการจริงๆเนี่ยเขาออกมาร้อง
เขามาเรียกร้องเหรอ
ดี เอส ไอ นะฮะเพราะอะไร เขาบอกเขาเป็นคนพิการ
ค่ะ
อืม
แต่ปรากฏว่าเขาถูกสวมสิทธิ์โควต้าสลาก
จริงๆเขาต้องได้สิทธิ์ถูกไหม
อ๋อ
ถูก
มันสิทธิ์สำหรับคนพิการถูกไหม
ณวันนี้ กรมนักกรมสอบสวนคดีพิเศษนายสำอางซ่อนกลิ่นประธานชมรมกลุ่มผู้ค้าสลากรากหญ้า
จ้ะ
ทั่วไทยนะฮะแล้วก็สมาชิกชมรมแล้วก็ทนายความเนี่ยเขาเดินทางเข้ายื่นหนังสือเพื่อทวงถามความคืบหน้าคดีการถูกแอบอ้างสิทธิ์โควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาล เรื่องหัวจัดสรรโควต้าที่กระจุกตัวอยู่แค่คนกลุ่มหนึ่ง
อืม
ไม่ถึงกับคนพิการ
มันไปไม่ถึงคนพิการจริง
ค่ะ
พวกเขาเป็นคนพิการกัน
ๆครับ
เขาบอกไม่เคยมาถึงเขาเลยแล้วก็คนรากหญ้าทั้งประเทศเนี่ยไม่
อืม
ก็ไม่ถึงด้วย
เห็นจะเคยถึงเลย มีตัวแทนจากคนพิการหลายสมาคมนะครับวันนี้เขารวมตัวกันกว่าหนึ่งร้อยคนต่างบอกว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
มีคนพิการจากหลายสมาคมเนี่ยถูกลดโควต้าถูกสวมสิทธิ์บางคนเนี่ยไม่เคยอยู่ในกลุ่มได้โควต้าด้วย ก็มาได้โควต้าทำให้คนพิการหลายสมาคมเนี่ยได้รับความเดือดร้อน
อืม
รวมๆแล้วเสียหายปีละเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่
สองร้อยกว่าล้าน
โอ้โห
โอ้โฮ
สองร้อยกว่าล้านบาท
เยอะจริง
หรือถ้าคือพวกเขามีสิทธิ์ซื้อได้ใบเท่าไหร่ไหมหกสิบเก้าบาท
เจ็ดหก
อ๋อ แล้วก็มาขาย
อ๋อแล้ว
แปดสิบ
ถ้าสมมุติเขาเป็นผู้พิการผู้ผู้หาแล้วก็คือไปขายแปดสิบคือเขา
ขายแปดสิบ ครับ
ค่ะ
ก็ได้กำไร
อ๋อ
บางทีบางคนเด็กเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองบาทมันแล้วแต่ว่าโควต้าของใคร
เออเออแล้วแต่
ค่ะ
ครับ
ถูกต้องไหมคะอย่างที่บอกตอนนี้อย่างที่พวกเขาเสียหายกันปีหนึ่งอ่ะสองร้อยกว่าล้าน
สองพันกว่าล้านนะแต่อ๋อมันสิบปี
สองร้อยกว่าล้าน
มันสิบปีเลยสองพันกว่าล้าน
นะฮะเสียหายไม่ต่ำกว่า สองพันกว่าล้านแล้วที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปีห้าเจ็ดอ่ะ
เออ เออ ครับ
ค่ะ
ประธานชมรมกลุ่มผู้ค้าสลากรากหญ้าทั่วไทยเขาบอกว่าการจัดสรรสลากเงินแบ่งรัฐบาลสำหรับผู้ด้อยโอกาสผู้พิการมีนัยยะมาตลอดค่ะโดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยเราจะได้สลากประมาณสัก ห้าถึงสิบ เล่ม
อืมต่อคน
ค่ะ
แต่สุดท้าย
อืม
จากที่เขาเคยได้ ห้าถึงสิบ เล่มนะเหลือคนละสามเล่ม
โอ้โหไม่พอกินนะน่ะ
เออ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ซึ่งในสองเล่มที่หายไปเนี่ยกลายเป็นชี้แจงก็ไม่ได้
การชี้แจงไม่ชัดเจน
ก็ไม่มีความชัดเจนล่าสุดยังมีการเอาสลากกินแบ่งรัฐบาลโควต้าจังหวัด จากคนพิการหรือผู้ด้อยโอกาสเนี่ยนำกลับไปไว้กองที่กองสลาก
อืม
ค่ะ
พอนึกออกไหมฮะเขาจึงอยากจะสอบถามว่าไอ้การดำเนินการจัดสรรอย่างไรเนี่ยเหตุใดยังต้องให้ผู้พิการเนี่ยมาเรียกร้องกันอย่างนี้ทุกปี
อืม เออ
แล้วการได้สลากจากส่วนกลางจังหวัดเนี่ยมีการนำเอาไปให้ใครแล้วก็สลากเหล่านั้นน่ะไปอยู่ที่ไหน
ค่ะ
เออ
เหตุใดบางส่วนจึงไปอยู่ที่อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังอะ
เขาหมายถึงใคร
อืม
อืม
ทำไมบางส่วนไปอยู่กับอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังอะ
อืม
หรือไปอยู่ในมือของนักการเมืองอะ
นั่นน่ะสิ
อ้อ
ทำไมวันนี้จากพวกเขาเนี่ยมันควรจะเป็นรายได้ของคนตาบอดเป็นคน
ถูกต้อง เป็นโอกาสให้เขาได้หาหาเลี้ยงชีพ
เป็นเอาง่ายๆของผู้พิการทั้งหลาย
ผู้พิการค่ะ
ครับ
เขาก็อยากจะมีรายได้เหมือนกัน
ถูก
ถูกต้อง
ถูกต้องไหมคะเขาตาบอดเขาไม่สามารถทำอย่างอื่นได้
อืม
อย่างน้อยเดือนหนึ่งสองครั้งเขาก็มีรายได้ของเขา
ก็มีกิน
ก็เป็นพันก็อยู่
แล้ว
เนาะ
ได้นะ
ทำไมวันนี้เฮ้ยมันไม่อยู่ที่เขามันไปอยู่ที่อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังมันไปอยู่ที่นักการเมืองอันนี้คือคำถามที่เขาฝากมาถามค่ะ
อืม ครับ
ใช่ เขาก็อยากจะรู้นะคะ
อืม
ส่วนทางนายศุภชัย สงพินิจค่ะ ระบุว่าตนเนี่ยเคยเป็นนักกีฬากีฬาของทีมชาติไทย และทราบว่าสมาคม กีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทยเนี่ยจะมีโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลให้กับนักกีฬาผู้พิการนะคะจึงสอบถามเพื่ออยากจะขอนำข้อมูลเนี่ยมา
นำมาขายบ้าง
ขายเพื่อสมาคมให้ตนเนี่ยได้ลงทะเบียนเป็นสมาชิกก่อนซึ่งตนเนี่ยในฐานะที่เป็นนักกีฬาสมาชิกของสมาคมอยู่แล้วแต่สุดท้ายกลับบอกว่าตนเนี่ยไม่ใช่สมาชิกซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมองว่าไม่เป็นธรรมก็เลยอยากขอรับโควต้าหวยนักกีฬาผู้พิการของสมาคมเช่นเดียวกันค่ะ
อืม ครับผมขณะที่พันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำนะครับผอ.กองคดีคุ้มครองผู้บริโภคนะครับและในฐานะโฆษก ดี เอส ไอ ก็กล่าวว่าเบื้องต้นเนี่ยทาง ดี เอส ไอ เนี่ยได้รับเรื่องนี้ไว้สืบสวนแล้วแล้วการพิจารณาเนี่ยเบื้องต้นพบข้อมูลเหตุควรสงสัยในเรื่องของการบริหารจัดการจัดสรรสลากกินแบ่งรัฐบาลที่อาจจะเข้าข่ายการกระทำความผิดครับแต่จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับก็ยังไม่เข้าเงื่อนไขเป็นคดีพิเศษจึงส่งเรื่องให้กับสำนักงานสลากกินแบ่งและก็การกีฬาแห่งประเทศไทยเพื่อตรวจสอบเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นส่วนคดีที่เกี่ยวข้องกับอาญานะครับเบื้องต้น ดี เอส ไอ เนี่ยก็อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนครับผม
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกอะมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์